สวัสดีครับชาว Facebook Live เอ่อ เลียงบอกว่าให้เรียกว่าข้าวหมูพะโล้ แต่จริงๆมันคือข้าวหมูตุ๋น เอ่ออย่างนี้ วิธีการมาน่ะง่ายๆมากเลยคือ มาสถานีเจียงไคเชกนะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเนี่ยทางออกที่สองง่ายมากเลยทางออกที่สองร้านมันจะอยู่ ร้านมันจะอยู่ เนี่ยทางออกที่สองเดี๋ยวขอผมข้ามถนนก่อนนะ คือมันจะอยู่ทางออกที่สอง ร้านมันจะอยู่ ถัดไปนิดเดียวเอง อ่าเนี่ยทางออกที่สองผมจะถึงแล้วทางออกที่สอง คือถ้าเราไป ประตูห้าประตูหกอันนั้นก็คือไปอนุสรณ์สถานแต่ถ้าเรามาสถานีเจียงไคเชกเนี่ยออกประตูสองปึ๊บ นี่ เขาตัวนี้ว่าเรียงบอกนะว่าหนานเหมือนซื่อฉางหนานเหมือนซื่อฉางก็แปลว่าตลาดหนานเหมือนตลาดประตูใต้ นะอ่าหนานเหมือนซื่อฉาง อ่า ออกประตูสองมาปุ๊บ เสร็จร้านนี้เนี่ย คนจะยืนรอ คิวยาวมาก ทีนี้ โปรแกรมตอนนี้มันก็ผิดเพี้ยนไปหมดแล้วก็จะเหลือตึกไทเปวันโอวันอีกที่เดียว พรุ่งนี้เช้าแล้วกันเพราะพรุ่งนี้เช้าอยู่จนถึงบ่ายสอง ห้านี่ไงเจอละ คนรอกินกันเยอะๆนี่แหละเขาเปิดกัน ทั้งวันทั้งคืน อ่า จริงๆก็คือ เนี่ยจินเฟินจินเฟิง เห็นไหม อ่า นี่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  อ่า เพราะฉะนั้น เฮ้ยคนเยอะไหมคนเยอะ เขาบอกคนเยอะตลอดทั้งวันเลย อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันแต่ตอนนี้ขอถ่ายรูปหน้าร้านเป็นที่ระลึกก่อน มาถึงแล้วครับคนแน่นร้านเลย ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตา เราก็ต้องหาที่นั่งก่อนใช่ไหม หาที่นั่ง อย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนแล้วกัน นี่นี่ ฝั่งนี้เหรออ๋ออันนี้คือ บรรยากาศในร้าน นี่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  นี่ โอ้ น่ากินมากเลย อ๋อถ้านั่งคนเดียวนี่ถ้านั่งคนเดียวฝั่งนี้มีที่ให้นั่งคนเดียว อ่า นั่งคนเดียวเออนั่งคนเดียวมานั่งคนเดียว นี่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 เรายึดเรายึดหัวหาดตรงนี้เลย ทีนี้ นี่เมนู นี้จะรู้ได้ยังไง ตายละ ภาษาจีนไม่ออกสงสัยต้องเดินไปชี้ สงสัยต้องเดินไปชี้ว่าเราอยากได้อะไรเดี๋ยวจองที่นั่งไว้ก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ในไลฟ์หน้าเนี่ยจะพาไปดูว่าจะชี้เอาอะไรบ้าง อ่ะตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวกำลัง เดี๋ยวนะฮะ คือโชคดีมากเลยที่ อ่ะโอเค น้ำมูกไหลเพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากเลยแล้วก็โดนฝนด้วยโชคดีมากเลยที่ เขามีอันนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูสมมติมาถึงสั่งไม่ถูกใช่ไหม นี่เมนูมาถึงปุ๊บ อ่ะดูก่อนเลยว่าเราอยากกินอะไร อย่างที่เมื่อกี้ให้ดูว่านี่คือบรรยากาศในร้าน นะแล้วก็มีที่นั่งกินคนเดียวอ่ะทีนี้มา เดี๋ยวขอขอสั่งก่อน สั่งนี่คือเขาก็จะมีรูปให้ดูว่าเราจะกินอะไรแน่นอนเอาไข่พะโล้เนี่ยหนึ่งอัน ไข่พะโล้ แล้วก็มีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวดู งั้นในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเสร็จแล้วแล้วแล้วดูกันว่าเป็นไง คือ ปัญหาตอนนี้คือดูจากเมนูแล้วนะ ดูจากเมนูแล้วเทียบกับอันนี้เนี่ยมันไม่เห็นตรงกันสักอันเลย ทางที่ดีที่สุดเดินไปสั่งเลยดีกว่า ที่ดีที่สุดเนี่ยเดินไปสั่งเลย นะอ่าผมจะเดินไปสั่งเลย ทำไงดี เอ่อ ruler rule ruler fun yes
卤肉饭，哎，
Yes，
我记得是，
which one ฮะ
小英。
我靠北，彼毋是本人啊，
and
本人
是啊。
this one
Oh, this one, okay, okay, you speak.
，this one。
yeah อ๋อนี่เขาช่วยแล้วดีมากเลย
Yeah.
this one
Egg one, egg one, one egg, okay.
yeah one egg
Egg, big one rice. <laughs> Okay, okay, you speak continue.
and
我阁讲你本个，你会讲我白痴。
难怪刚刚一直叫在门口等。You need soup, okay? This one our famous soup. This one number one.
อ๋ อ
This one,
what is this one
this one, okay.
what is what is this one
Soup,
soup
soup.
อ๋อ
金边厝 Chinese 金边。
Chinese
嗯，yeah.
อ๋อคือเขาบอกว่าซุปอันนี้เนี่ยดังมากเลย แล้วมีซุปอื่นอีกเหรอ
Yeah, yeah, 有有。
อย่างนั้น ยังไม่รู้เอา เดี๋ยวนะ
我吃一个，哎，我有吃一个。
อ๋อ นี่ไง เอานี่ดีกว่า เอานี่ดีกว่า
Yes, pigs, pigs from
yes yeah
stomach soup.
one
Okay,
yes
this one, okay.
one
Ah, this cancer. This one cancer. Yes.
maybe enough
我看人看人表演。
Okay.
อ๋อมีด้านหลังด้วย
Oh yes.
อ๋อ เออ นี่ไง
好像泰国的，
ไทกัวส่งไทกัวส่งมั่งกูหลาย
对啊，泰人，
Thailand yes
哦，泰国人。
มันมีอะไรอีกอ่ะ
Yes, speak.
Sorry, sorry, you you
อ๋อ อ๋อ นี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม this one right? This one.
This one, this one, this one, uh, this one no.
This what is this one? Oh, this one. อ๋อ this อ๋อ โอเค สั่งอันนี้ไปแล้วก็ เดี๋ยว นะ
You speak English,
ฮะ
okay? English mother, I I don't know. Thank you.
อ๋อ maybe maybe enough. โอเค โอเคงั้นฮะ ฮะ
You want this one on this one?
This one, this one, this one better.
This one, this one cancer.
เอ่อ the same or not?
Oh, two, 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 one, one, one.
ฮะ ไม่ไม่ one one สิเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้เอา only only one.
Oh, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Only one.
This one, this one, you change this one.
This one, this one.
Okay.
Yeah, this one. โอเค <laughs> อ่าโอเค สั่งด้วยความยากลำบาก ทีนี้เดี๋ยวดูสั่งอะไรไปมั่งก็สั่งนี่นะมันก็จะมีกระเพาะหมูแล้วก็สั่งอะไรอีกสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละอ่ะทีนี้ก็รอระหว่างรอเดี๋ยวนะอ๋ออาหารมาละอ๋อรู้ละเมื่อกี้เมนูมันมีสองด้านดูแค่ด้านเดียวทีนี้อ่ะมาดูว่าที่ผมสั่งไปก็จะมีอันนี้นะครับอันนี้ก็คือข้าวหมูตุ๋นในตำนานก็คือข้าวหมูพะโล้เรียงบอกให้เรียกว่าข้าวหมูพะโล้เออส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเพาะหมูนี่ผมสั่งกระเพาะหมูตุ๋นไปแล้วก็มีไข่พะโล้ด้วยอันหนึ่งอันนี้เป็นข้าวไส้ไหนก็ไม่รู้อ่ามาลองชิมดูเลยดีกว่าก็คือจำง่ายๆว่าออกทางประตูสองอ่าเจียงไคเช็ค Memorial ออกประตูสองมาแล้วก็เดินหันหลังกลับมาเลยอืมไข่ย่างนี่เป็นแตงกวาดองเดี๋ยวให้ดูอันนี้อร่อยเจ๊คนที่สั่งเมื่อกี้นี้เขาก็บอกบอกว่านี่ก็คือข้าวหมูตุ๋นที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะเขาบอกแบบนั้นเลยอืมอ่าอย่างนี้ลองชิมดูคือเขาต้องใช้เขาต้องใช้หมูเนี่ยไปตุ๋นมันเวลานานมากเนี่ยโหควันฉุยเลยอืมมันคือหมูพะโล้หอมหอมมากข้าวควันฉุยเลยเห็นไหมอืมหล่นร่วงอืมเริ่มหมดละจริงๆจะดีมากเลยนะถ้าเขามีช้อนนะผมรู้ละมาเอาช้อนนี้เดี๋ยวนะอืมเฮ้ยเป็นข้าวหมูตุ๋นที่อร่อยมากควันฉุยเลยเห็นไหมเมื่อกี้ร่วงไป อืม หอมอร่อย อืม หมูมันละลายหมูมันละลายในปากไม่ละลายในมือ อืมทีนี้อ่ะมาดูอันต่อมา เป็นน้ำซุป น้ำซุปเอ่อ กระเพาะหมูที่เราคุ้นเคย อ่าทีนี้อ่าน้ำซุปกระเพาะหมูเนี่ย มาลองชิมดู โอ้โหร้อนๆคอนฉุยเลยส่วนหนึ่งก็มันมันด้วยอากาศมัน หนาวด้วยนะเดี๋ยวเห็นไหม อืมมันก็เป็นซุป อร่อยใสๆจืดๆอืม คือไอ้กระเพาะหมูแบบนี้เนี่ยมันโอเคมากเลยเพราะว่า ไม่เละจนเกินไปแต่จริงๆผมชอบกระเพาะหมูแบบเละๆนะคือต้องตุ๋นจนมันเละแต่อันนี้คือ ไม่แข็งคือบางคนตุ๋นไม่เป็นมันจะแข็งๆนะ เป็นเนื้อแบบกำลังกิน อร่อยน้ำน้ำเขา อูมามิมากเลยเพราะว่าเขาอาจจะใส่ด้วยด้วยว่าเขาใส่ ไอ้หัวไชเท้าอะ ด้วยเขาใส่หัวไชเท้าซึ่งมันแปลกประหลาดดีแล้วเขาก็จะมีอันนี้ด้วย เมื่อกี้ผมเห็นไอ้เม็ดนี้น่าจะเป็นเม็ดอะไรอะ ผมไม่แน่ใจเป็นเม็ด เห็ดหรือเกาลัดหรือลูกบัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราลองชิมดูกันแล้วกัน อ่า อ๋อเป็นเห็ด มันอูมามิด้วย ด้วยอ่าเป็น ไอหัวไชเท้า อืม อร่อยใช้ได้ทีนี้มาถึงอย่างสุดท้ายที่สั่งไป ก็จะเป็นไข่พะโล้ ทีนี้ไข่พะโล้จะผ่ายังไงดีเนี่ย อืมเขาก็ไม่ผ่ามาให้ด้วยนะ เกิด มันหลุดมือไปทำไงอ่าเดี๋ยวขอรอสักครู่หนึ่งจริงๆผมเอาขาปลาหมึกมาด้วยนะ อ่าเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะขอวางแป๊บหนึ่ง เอ่อ อ่ะโอเค กล้องสามตัดภาพกลับมาตอนนี้ผมเอาไข่ใส่เข้าไปในชามข้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเราเราจะลองดูไข่ไข่พะโล้อันนี้ไข่พะโล้นี่เขาถ้าทางจะต้มจนมัน แข็งเลยนะ อืม อืมโอ้ คือไข่มัน คือมาอยู่ที่นี่ทุกวันกินแต่ไข่ <laughs> อืม มัน คือเขาตุ๋นจนไอ้ไอ้ต้มจนไอ้ไข่พะโล้เนี่ยมันแข็งแล้วมันอันนี้เหมือนไข่พะโล้ที่แบบตอนตรุษจีนอ่ะเวลา ไข่ตอนตรุษจีนหรือสารทจีนแล้วไข่มันเหลือเยอะๆแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ที่บ้านเนี่ยแม่ผมก็จะเอาไข่พะโล้ไข่ที่ไหว้เนี่ยไปต้มในพะโล้ อืม ต้มจนมันแข็ง อืมเขาทำดีนะ เขาทำดีนะคือมัน มันไม่ได้แข็งเหมือนมันไม่ได้แข็งเหมือนไข่พะโล้บ้านเราที่บางบางเจ้าที่เขาต้มจนแข็งแข็งอ่ะ อืมอร่อย สรุปอร่อยมากเลย ค่าเสียหายมื้อนี้อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท อร่อยมากเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบเย็นเราไปเจอกันใกล้ๆที่พัก วันนี้เนี่ยของกินรอบเย็นอ่ะเพียบเลยอันนี้คือรอบบ่ายเนี่ยเราเลทมา เดี๋ยวจะมีอะไรต่อติดตามกันต่อนะครับขอบคุณมากเลยครับ อ่าสวัสดีครั้งหนึ่งครับตอนนี้มือเต็มหมดเลยเพราะว่า ถอดเสื้อออกมากินข้าวเมื่อกี้แต่ตอนกินเสร็จแล้วตอนนี้ก็มันก็เริ่มหนาวเย็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคืออย่างนี้คือไอ้ตัวน้ำซุปเขาอร่อยมากเลยนะ น้ำซุปเขาอร่อยมากเลยต้องบอกว่าเขาคือเขา คือเขาใช้ทฤษฎีในเรื่องของอาหารเนี่ยมาทำล้วนๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าร้านนะหน้าร้านก็คือ เมื่อกี้ผมกินไปสามอย่างนั่นน่ะสองเอ่อร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบาท ถูกมากเลยอิ่มด้วย อ่าตัวน้ำซุปเขาก็อร่อยด้วย เนี่ยร้านนี้เขาบอกอร่อยที่สุดในโลกจริงหรือมันไม่รู้นะเจ๊คนที่อยู่หน้าร้านนี้ก็ภาษาอังกฤษเขาดีมากเลยนะเออ เห็นไหมคือเขาจะเปิดประเทศเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาต้องเทรนเรื่องของคนคนเขาจะต้องคนเขาจะต้องได้เรื่องภาษา เออ <coughs> ทีนี้ เขาใช้ศาสตร์เรื่องของอาหารเนี่ยมาทำไอตัวกระเพาะหมูตุ๋นยังไงคือตัวกระเพาะกระเพาะหมูตุ๋นเนี่ยมันก็จะเป็นไอตัวกระเพาะหมูแล้วเขาตุ๋นแบบไม่ได้ คือกินแล้วรู้เลยเขาใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นนะเขาไม่ได้ใช้ไอหม้ออัดแรงดันอ่ะคือคือที่รู้เพราะอะไรเพราะว่าที่บ้านเนี่ย แม่เคยอยากจะเร็วไงก็เลยใช้หม้ออัดแรงดันตุ๋นออกมาเอ้ยอย่างนั้นนะผมชอบมากเลย ไอไอไอหมูตุ๋นที่ใช้หม้ออัดแรงดันตุ๋นออกมาเนี่ยมันนิ่มเละอย่างนั้นนะผมชอบแต่ว่าจริงๆมันก็จะไม่ได้เนื้อของ ของตัวกระเพาะหมูตุ๋นคือจริงๆคนที่เขากินเป็นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องไม่เละอย่างนั้นนะมันจะต้องเป็นอย่างเมื่อกี้พอดีกินแล้วก็แปลกมากเลยเขาเอาไปตุ๋นกับไอ้นี่เขาตุ๋นกับไชเท้า เขาใส่ไชเท้าแล้วเขาก็ใส่เห็ดลงไปด้วยแล้วก็สิ่งที่จะทำให้มันดึงรสหวานออกมาก็คืออะไรคุณทราบไหมครับคือเขาใส่กังป่วยลงไปด้วยมันจะมีเป็นตัวกังป่วยนิดๆติดอยู่ก้นชามเห็นเลยอ่ะว่าเป็นกังป่วย กังป่วยก็คืออะไรก็คือเอ็นหอยทะเลน้ำลึกหรือ หรือบางคนเขาบอกว่าเป็นหอยเชลล์จีนอบแห้งอ่ะก็แล้วแต่ละมันคืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็จะเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเอ็นหอยทะเลน้ำลึกเขาบอกว่าต้องเป็นหอยตัวใหญ่มากเพราะเอ็นมันเม็ดใหญ่มากเลย มันก็แห้งๆก็แล้วแต่แต่เขาก็เรียกว่ากังป่วยมันก็มีเกรดมีระดับของมันเขาก็เอานั้นนะตุ๋นลงไปรสมันก็เลยออกหวาน แล้วก็ ตัวหมูตุ๋นเขาก็ตุ๋นจนมันนิ่มมากเลยอะละลายในปากไม่ละลายในมือ แล้วก็ตัวไข่พะโล้เขาก็ต้มจนมันแข็งแต่เปลือกมันไม่ได้ไม่ได้แข็งเหมือนไข่ ไข่สมุนไพรบ้านเราที่เปลือกมันแข็งเหมือนเหมือน เหมือนกินเปลือกไส้กรอกเจลาตินอะไรแบบนั้นน่ะเออแต่อันนี้เปลือกมันนิ่มมากเลยเปลือกมันนิ่มอร่อย เออก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือ เมนูเขาเป็นภาษาจีนแล้วเราก็อ่านไม่ออกแล้วก็พอครั้นจะเป็นภาษาอังกฤษมีรูปก็เดาไม่ออกอีกว่ามันเป็นอะไรไปเดินชี้ แล้วก็ก็ได้มาอย่างที่นั่นแหละก็คือสามอย่างเขาแนะนำว่าอย่ากินเยอะ <laughs> อย่ากินเยอะเพราะว่าให้กินหลากหลากหลายอย่ากินเยอะแต่อิ่มอร่อยมาก เอ่อก็ก็ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าประทับใจนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีการให้ก็คือง่ายๆเลยก็คือคุณออกมาจากไอ้เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอ่าเดี๋ยว ลืมสลับกล้องอันนี้เขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เนี่ย เอ็ม อาร์ ที คุณขึ้นเนี่ย เอ็ม อาร์ ที เนี่ย คุณขึ้นสถานีที่ชื่อว่าเจียงไคเช็คแล้วออกประตูสองเลยนะพอออกประตูสองมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเดินตรงมาเลย ตรงมาตรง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 มาเนี่ยตรงมาถึงจุดที่ผมยืนเนี่ย แล้วก็จะเจอร้านเนี่ยร้านนี่ร้านก็คือชื่อจินเฟิงผมก็อ่านไม่ออกเฟิงนี่แปลว่าอะไรผึ้งเหรอ เออ ผึ้งทองเหรอผมไม่รู้นะ เอ่อจินเฟิงเขาอ่านว่า รูโรฟันเอ่อรูโรฟัน เอ่อร้านนี้แหละ คนกินเยอะๆมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งครอบครัวผมดูนะฝั่งที่ครอบครัวเขาก็สั่งอาหาร เอ่อฝั่งที่เขาเป็นครอบครัวเขาก็สั่งอาหาร หลากหลายนะเขาก็ด้วยความที่เป็นคนท้องถิ่นใช่ไหมแต่ผมมันไม่ใช่คนท้องถิ่นผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนจะกลับผมว่าจะแวะมากินอีกผมก็สั่งเป็นข้าวหมูตุ๋นชามใหญ่ ข้าวหมูตุ๋นชามใหญ่รู้สึกจะห้าสิบหรือหกสิบบาทสักอย่างหนึ่งแล้วก็กระเพาะหมูตุ๋นเอ้ยกระเพาะหมูเขาให้เยอะนะ ทำเป็นเล่นไปห้าสิบห้าบาท เอ่อโจ๊กอะไรอ่ะโจ๊กสามย่าน เอ่อโจ๊กสามย่านบ้านเราอ่ะมันกี่บาทอ่ะที่เขาใส่กระเพาะหมูยังไม่ใส่ไม่เยอะเท่านี้เลย ทำไปเล่นไปแล้วน้ำเขาใสน้ำใสเขาใช้ เขาเขาไม่ได้ผมว่าเขาไม่ได้ ผมว่าเขาไม่ได้ตุ๋นในตัวกระเพาะลงคือน้ำที่ตุ๋นกระเพาะหมูมันจะขุ่นๆใช่ไหมเขาไม่ได้ตุ๋นแบบนั้นแล้วมันก็ไม่คาวด้วยไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะๆเหมือนบ้านเราอ่ะ เอออร่อยเขาตุ๋นใช้ได้ แล้วก็มีไข่พะโล้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกดีกว่าช่วงเช้าก่อนกลับนะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอร่อยครับ แต่วิธีมาก็มาไม่ยากผมก็จดเอาไว้ด้วยแหละเพื่อ เดี๋ยววันหนึ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งจะได้มาถูกจำไว้ว่ามาขึ้นที่สถานีเจียงไคเชกออกประตูสองออกเสร็จคุณเดินตรงมาเลยตรงมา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  ชื่อจินเฟิงนะทีนี้เพื่อนที่เป็นนักชิมจริงๆอ่ะเขาบอกว่า มันมันมันไม่ได้มีเจ้านี้เจ้าเดียวมันมีเจ้าอื่นที่อร่อยกว่านี้อีกหรือให้ลองเปรียบเทียบแต่ว่าโอ้โห น่าจะมาอยู่ที่นี่สักเดือนหนึ่งจริงๆทำอย่างนี้ก็ได้นะ แบบมันมีตอนนี้มันมีตั๋วราคาถูกไง ตั๋วราคาถูกเอ่อก็ เอ่อถ้าถ้าถ้าใกล้วันออกมันก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทก็มี แต่ถ้าจองล่วงหน้ามันก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็จองแล้วก็มาอาจจะมา สองสาม เดือนมาทีหนึ่งตอนปิดเทอมแล้วอะไรเงี้ยพักผ่อนสักทีหนึ่งเปลี่ยนบรรยากาศสักทีหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ